สวัสดีเช้าวันใหม่ครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Living Life กับผม ศาสนาจารย์ดรมาโนช แจ้งมุขนะครับ วันนี้เราจะศึกษากันจากพระธรรมลูกาบทที่สอง ข้อหนึ่งถึงข้อสิบสี่ครับ
ลูกาบทที่สองข้อหนึ่งถึงสิบสี่
อยู่มาคราวนั้น มีรับสั่งจากจักรพรรดิออกัสตัสให้จดทะเบียนสำมะโนครัวทั่วทั้งแผ่นดิน นี่เป็นครั้งแรกที่มีการจดทะเบียนสำมะโนครัว เกิดขึ้นในสมัยที่คีรินิอัสเป็นเจ้าเมืองซีเรีย คนทั้งหลายต่างก็ไปจดทะเบียนที่เมืองของตน โยเซฟก็เดินทางจากเมืองนาซาเรตแคว้นกาลิลี ไปที่เมืองของดาวิดชื่อเบธเลเฮม ในแคว้นยูเดียด้วย เพราะว่าเขาเป็นวงศ์วานและเชื้อสายของดาวิด เขาไปจดทะเบียนพร้อมกับมารี หญิงที่เขาหมั้นไว้แล้ว และกำลังตั้งครรภ์ ขณะเขาทั้งสองอยู่ที่นั่น ก็ถึงเวลาที่มารีจะคลอดบุตร นางจึงคลอดบุตรชายหัวปี เอาผ้าอ้อมพัน และวางไว้ในรางหญ้า เพราะว่าไม่มีที่ว่างในโรงแรมสำหรับพวกเขา ในแถบนั้นมีพวกคนเลี้ยงแกะอยู่กลางทุ่ง กำลังเฝ้าฝูงแกะของเขาในเวลากลางคืน มีทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาปรากฏแก่พวกเขา และพระรัศมีขององค์พระผู้เป็นเจ้าส่องล้อมรอบเขา และเขากลัวนัก ทูตสวรรค์องค์นั้นกล่าวกับเขาทั้งหลายว่า อย่ากลัวเลย เพราะเรานำข่าวดีมาอย่างพวกท่าน เป็นความยินดีอย่างยิ่งที่จะมาถึงคนทั้งหลาย เพราะว่าในวันนี้ พระผู้ช่วยให้รอดของพวกท่าน คือพระคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า มาประสูติที่เมืองของดาวิด นี่จะเป็นหมายสำคัญสำหรับพวกท่าน คือท่านจะพบพระกุมารนั้น พันผ้าอ้อมนอนอยู่ในรางหญ้า ในทันใดนั้น ชาวสวรรค์หมู่หนึ่งมาปรากฏอยู่กับทูตสวรรค์องค์นั้น ร่วมสรรเสริญพระเจ้าว่า พระสิริจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด ส่วนบนแผ่นดินโลก สันติสุขจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งหลาย ที่พระองค์โปรดปรานนั้น
ก็คิดถึงวันคริสต์มาสใช่ไหมครับ เมื่อเราเฉลิมฉลองเรามักจะได้ย้อนอดีตกันนะครับ มักจะใช้ละครนะครับ หรือเรื่องเล่าหรือคำสอนคำเทศนาแน่นอนครับ ทุกครั้งจะต้องคิดถึงเรื่องการประสูติของพระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าของพระเจ้าตอนนี้ท่านลูกาได้ให้รายละเอียดเบื้องหลังทางประวัติศาสตร์ดีพอสมควรนะครับ ที่ท่านได้กล่าวถึงนะท่านออกัสตัสซีซ่าซึ่งเป็นจักรพรรดิของโรมนะปกครองอยู่ในเวลานั้นในช่วงที่พระเยซูคริสต์ทรงกำเนิด นะครับนั้นรายละเอียดเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก ทำไมครับเพราะว่าในช่วงที่พระเยซูคริสต์ประสูตินั้นก็ไม่ใช่บังเอิญใช่ไหมครับที่ โลก ในยุคนั้น อยู่ภายใต้อำนาจของโรมเพราะว่าโรมเป็นเหมือนเจ้าโลกที่ปกครองนะครับประเทศทั้งหลายที่อยู่รอบเมดิเตอร์เรเนียนทั้งหมดนะครับและก็อาณาจักรที่แผ่ขยายไปกว้างสุดลูกหูลูกตานะครับในยุคนั้น พระเจ้า อนุญาตหรือให้แผนการของพระองค์สำเร็จนะครับในการ ประสูติของพระเยซูคริสต์ รู้ไหม พระเจ้าทรงโปรดทำกิจทำการของพระองค์อย่างไร พระเจ้าใช้โรมซึ่งเป็นมหาอำนาจในเวลานั้นเนี่ยเป็นผู้ที่ช่วยทำให้แผนการของพระเจ้าสำเร็จครับ เพราะว่าพระเยซูคริสต์ได้ประสูตินะครับพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ทรงถือกำเนิดใต้ ธรรมบัญญัติ นะใต้กฎเกณฑ์นะครับสิ่งที่มนุษย์ได้กำหนดขึ้นหากพระเยซูคริสต์เจ้าประสูติก่อนเวลานั้น พระเยซูคริสต์อาจจะไม่ได้ขึ้นทะเบียนนะครับมีเป็นองค์บุคคลนะฮะหรือพระเยซูอาจจะไม่มีบัตรประชาชนก็ได้นะครับ แต่ว่าพระเยซูคริสต์ได้ประสูติในเวลาที่เหมาะสมที่เหมาะสมอย่างไรครับเมื่อต้องเดินทางไปนะครับคือโยเซฟและมาเรียเนี่ยนะครับแล้วก็ไปต้องเรียกขึ้นทะเบียนยังบ้านเกิดเมืองนอนของตนเนี่ยแล้วไปถึงที่เบธเลเฮมและพระเยซูคริสต์ก็นะได้ประสูติที่นั่นจากนั้นเนี่ยนะครับโยเซฟกับมาเรียเนี่ยได้ไปขึ้นทะเบียนเนี่ยเรียกว่าไปแจ้งเกิดนะครับให้กับองค์พระเยซูคริสต์ได้นั้นในความเป็นมนุษย์เนี่ยก็มีความสมบูรณ์แบบที่สุดพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าที่นะมาบังเกิดเป็นมนุษย์และอยู่ท่ามกลางเรานี่นะครับนั้นพระเจ้าก็ใช้วิธีของมนุษย์เพื่อจะให้แผนการของพระเจ้าสำเร็จดูสิ แล้ว ในเวลานั้นนะครับหากพระเยซูคริสต์เจ้านะครับมาประสูติและอิสราเอลไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของโรมเนี่ย ท่านที่รักครับข่าวประเสริฐเรื่องราวของพระเยซูคริสต์จะแผ่แพร่ไปได้อย่างไรเห็นไหมครับพระเจ้าใช้โรมที่มีอำนาจปกครองเรียกว่าทั้งโลกในเวลานั้นนี่นะฮะเป็นตัวช่วยนะครับที่จะขยายหรือประกาศข่าวประเสริฐเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ ไปให้ทั่วขจรกระจายเพราะว่าโรมเนี่ยได้สร้างเส้นทางคมนาคมไว้หมดแล้ว โรมได้สร้างเส้นทางการเดินเรือไว้หมดแล้ว นะครับโรมได้สร้างกฎหมายโรมได้สร้าง คล้ายๆว่าเอื้ออำนวยต่อข่าวประเสริฐเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ไปหมดแล้ว อัศจรรย์ครับเมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าทรงทำพระราชกิจของพระองค์สำเร็จแล้วและเมื่อพระองค์ได้ทรงสิ้นพระชนม์บนกางเขนก็ด้วยอำนาจของโรมใช่ไหมและพระเยซูเป็นขึ้นจากความตายและสาวกของพระเยซูคริสต์เดินทางประกาศทั่วแว่นแคว้น ก็ภายใต้การกำกับของรัฐบาลโรมในเวลานั้น เห็นไหมพระเจ้าเตรียม มนุษย์ให้มีส่วนร่วมในแผนการอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเพื่อจะสำเร็จดังนั้นเมื่อเราคิดถึงออกัสตัสซีซ่าคิดถึงโรมในเวลานั้นนั้นอยู่ในแผนการของพระเจ้าครับ และเรื่องที่สองที่ปรากฏในตอนเดียวกันเนี่ยก็คือนะเรื่องการปรากฏของทูตสวรรค์ต่อคนเลี้ยงแกะ น่าสนใจครับสองภาพใช่ไหมฮะเมื่อกี้ภาพของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่นะฮะมีส่วนกับพระกิจของพระเยซูคริสต์แต่ว่าอีกภาพหนึ่งก็คือคนเลี้ยงแกะ นะครับที่อยู่ในทุ่งนาเหมือนคนต่ำต้อยนะฮะแต่ว่าพระเจ้าก็ใช้ทูตสวรรค์ของพระองค์เนี่ยมาปรากฏแก่ คนเลี้ยงแกะเป็นการนำข่าวดีมาแจ้งและ คนเลี้ยงแกะเพื่อจะได้นำข่าวดีเนี่ยแจ้งคนอื่นต่อๆไปว่า พระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดเนี่ยได้กำเนิดแล้ว และก็เลยคิดถึงนะครับบทเพลงที่ทูตสวรรค์ได้ร้องเนี่ยในบทที่สองข้อสิบสี่เนี่ยพระธรรมลูกานี่นะฮะที่บอกว่าพระสิริจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด ส่วนบนแผ่นดินโลกสันติสุขจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งปวงซึ่งพระองค์ทรงโปรดปรานนั้นตรงนี้นะครับในภาษาละตินเนี่ยได้บอกว่า Gloria in excelsis Deo นะครับหมายถึงว่า Gloria ก็คือสง่าราศีเนี่ยเป็นของพระเจ้าที่สูงสุดแต่ว่าสำเร็จแล้ว นะฮะในโลกนี้ก็คือสันติสุขที่พระเจ้าทรงมอบให้ดังนั้นนี่เป็นสคสครับสคสที่พระเจ้ามอบให้ก็คือสสง่าราศีที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าคอก็คือความรักความรักของพระเจ้าที่มอบให้และสก็คือสันติสุขดังนั้นพระเจ้ามอบสคสให้กับเรา ในวันคริสต์มาส ดังนั้นให้เราภูมิใจและขอบคุณพระเจ้านะครับที่พระเจ้าใช้ทุกสิ่งทุกอย่างทำให้แผนการและน้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จเช่นเดียวกันครับพระเจ้าใช้ท่านครับวันนี้ นะครับจักรพรรดิไม่อยู่แล้ว ทูตสวรรค์ที่แจ้งข่าวดีคนเลี้ยงแกะก็ผ่านพ้นไปแล้วแต่วันนี้ท่านคือผู้ที่จะทำให้ข่าวดีของพระเจ้ากระจายไปทั่วโลก อาเมนนะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน ขอขอบคุณพระเจ้า ที่เราได้เรียนบทเรียนอีกครั้งหนึ่งสำหรับเช้าวันนี้ เป็นบทเรียนที่สอนใจ พระเจ้าทรงใช้ ทุกเหตุการณ์ ทุกเรื่องราวที่ปรากฏ เพื่อแผนการและน้ำพระทัยของพระองค์จะสำเร็จได้ วันนี้ขอให้เราเป็นส่วนหนึ่งของการนำแผนการและพระประสงค์ของพระเจ้าคือนำข่าวประเสริฐไปยังสุดปลายแผ่นดินโลกไปยังญาติพี่น้องยังเพื่อนที่ทำงาน ที่โรงเรียนและทุกๆที่ที่เราไป ขอพระเจ้าอวยพรด้วยให้สำเร็จและเป็นพระพรร่วมกัน กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน